สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับนอตโตะยำปากบานนะคะ อยู่กับช่องของนอตโตะเองนะคะ วันนี้วันอังคารค่ะ ชิวๆคิวไม่เยอะค่ะ อันนี้ก็จะมีป้ายมาใหม่นะคะ สองป้าย แม่ค้าคันหีสุดพลัง ลูกค้าเริ่มมากันแล้วค่ะ
กลับบ้านนี่กลับบ้านนะ กลับบ้าน
อันนี้ลูกค้าสั่งกลับบ้านนะคะ
นี่เอาบินไปจ้า
ข้างหน้านนุชยำกับป่านกับพลอยนะ ข้างหลังเจมยำกับเบ้
อันนี้เขากลับบ้านมี
<laughs> สวัสดีค่ะ
หอยนางรมหนึ่งไข่แดงหนึ่งไข่แดงปลาร้า
เลิศขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ อันนี้ลูกค้าเพิ่งลงจากเขาคิชกูฏมา อันนี้น้องน้องเฟิร์นนะคะ หรือคนที่อยู่ในราชวงศ์ก็จะรู้จักกันชื่อฟลันค่ะ เป็นผู้ที่ยิ้มสยบโลกนะคะ ได้ได้ เดี๋ยวเรามาดูลูกค้านะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็ยังไม่ค่อยแน่นนะคะ อุ้ย อุ้ย ตกหลุม อันนี้อยู่กับเคาน์เตอร์หลังนะคะ ทำงานเหมือนคนไม่เคยทำงานเลยค่ะ ทำแบบขยันมากเลยค่ะ แบบโหยหางานมากเลยนะคะ เจมกับเบ้
บ้านอาขี่รถออกมาจากบ้านฝนตกมาทำงานจะไม่รอดไง
อ่ะ วันนี้จะให้ดูเจมกับเบ้นานๆนะคะ นางอยากโชว์ตัว เมื่อคืนเป็นวันเกิดของนางนะคะ เมื่อคืน ลูกค้าสั่งเผ็ดตักขนาดไหนคะ อีดอก อันนี้ยำอะไรคะ อันนี้จัดหนักรสจัดปลาร้า อันเนี้ย
ก็เหมือนกันเขาสั่งของ
สองอันใช่ปะ อ่ะ อันนี้เจมก็กำลังจะทำจัดหนักเคาน์เตอร์ข้างหลัง อืม จิกหน้าจิกปาก อันนี้จัดหนักเหมือนกันใช่ปะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูของสดที่เบตักกันเนาะ มีหอย มีกุ้ง มีปู แล้วเหลืออะไร เหลือกั้ง
กลาง
กั้งสดๆเลยนะคะ กั้ง กั้งไข่ด้วย กั้งไข่หรือเปล่า
อืม
ไหน ดูก่อน ไข่หรือเปล่า นี่ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ ตัดยาวมานี่แหกให้ลูกค้าดู
อย่างนี้
อันนี้ไม่เลือกเลย
อย่างเงี้ยเหรอ
มึงเลือกตัวไข่ๆหน่อย เดี๋ยวลูกค้าเขาไม่เชื่อ ตัดไปเลยตัวไหนก็ได้ มันไข่ทุกตัวแหละ
อย่างนี้ใช่ปะ
ตัดทางนี้ เอาสอด
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ ตัดไม่เป็น
นี่ตัดเอากรรไกรสอดเข้าไป
อ๋ออันนี้
เออ แล้วก็ตัด อ่ะ ดูมีไข่ป่ะ
อุ้ย
มีป่ะ นี
มี
่ อ่า กั้งก็จะมีไข่นะคะ ตัวนี้จะมีไข่เยอะ
อันนี้ก็มีมีมี
ตัวนี้มีไข่ป่ะ โอ้ยเจมเสียว
อุ้ยเลิศอะ
นี่ กั้งไข่เยอะมากนะคะ
ไม่เคยเห็นฉลาม เออน่าจะตัดอย่างนี้ตั้งนานแล้วเนาะ
เป็นยำจัดหนัก ใครได้กั้งไข่ก็โชคดีไปนะคะ แต่ช่วงช่วงนี้กั้งไข่เยอะ แต่ว่าไม่ค่อยมีกั้งแค่นั้นเอง เพราะเราจะสั่งเฉพาะกั้งสดๆค่ะ นี่จัดหนักยั่วๆจ้า คนทำยั่วไหมคะ ยั่วมาก ยั่วตีนมาก คืนนี้ไปยั่วตีนในผับ คืนนี้จะไปเอ่อปาร์ตี้งานวันเกิดของซอเบ้นะคะ ซอเบ้จัดเลี้ยง ปิดผับเลี้ยงนะคะ ผับชื่อดังแห่งเมืองจันทร์คือออบิทนะคะ ธีมชุดอะไร ธีมจงกระเบนอะคิดได้ไงอีดอก มันเกิดใส่จงกระเบนไปเที่ยวผับอะ จังไร
ไปเสิร์ฟอันนี้ให้ก่อน
ยังดีกว่าธีมกูหน่อยอะเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูของสด อันนี้ปูไข่ดอง ไหนเปิดกระดองให้ดูหน่อย เปิดกระดอง
ก็เนี่ย
กระดองปู นี่ ปูไข่ดอง ฟินฟินกั้งไข่ยำ หมูสับหมึก กุ้งสดสดหอยหวานนะนี่กุ้งมาตกในหอยหวานลูก หอยแครง อันนี้หอยนางรมนะคะ ตัวอวบอวบอ้วนๆ จุกๆกันเลย นี่นี่นี่จะให้ดู กั้งไข่ไหมล่ะ ไข่ไหมล่ะ ไข่ปลา ไข่ปู ไข่แมงดานะจ๊ะ ปูแกะ อันนี้ค่ะ ไข่แดงฉ่ำๆยั่วๆ อันนี้ชาทีอินนะคะ พนักงานก็จะดื่มชาทีอินกัน อ่ะดื่มให้ดูหน่อย พรีเซนเตอร์ ดื่มแล้วสวย เออเออดื่มแล้วจมูกโด่งแบบนี้เลยนะคะ ดื่มแล้วโด่งแบบนี้เลย อยากดื่มแล้วโด่งแบบนี้สี่หมื่นกว่าค่ะ ดอก อันนี้เคาน์เตอร์ข้างหน้า ผู้ผู้ผู้จัดการก็จะเหวี่ยงลูกน้องอย่างเดียวเลยนะคะเคาน์เตอร์หน้า ผู้จัดการเคาน์เตอร์หน้าจะเหวี่ยงพนักงานอย่างเดียวเลย
ไม่มีที่หนูอยู่สามห้า
สามสิบเจ็ดเปลี่ยนเป็นไม่ใส่ปลาร้านะคะ นี่พ่อป่วยไม่สบายกินข้าวกับกุ้งแห้ง ติดหวัดกันงอมแงมเลย ที่ยังไม่อยากเข้าไปยำเพราะว่ากลัวลูกค้าจะติดหวัดด้วยนะคะ
ไปลวกแต่กุ้งม้าหมูนี้แล้ว
อันนี้กลับบ้านหมดเลยเหรอ ถามไม่ตอบทำหน้าสวยใส่อีก กลับบ้านหมดเลยเหรอ
อ่าอันนี้ทานนี่
อ๋ออันนี้ยำอะไรคะ
ผักกูดกุ้งหมูสับ
ผักกูดกุ้งหมูสับก็จะเป็นน้ำพริกเผา น้ำพริกเผาบี้ให้แตกด้วยนะคะผู้จัดการ นมจะได้ใหญ่ อ่าตอนนี้ฝรั่งก็เทแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝรั่ง เอ้ยน้องเฟิร์นเรียกผิดจะเรียกชื่อในวงการอย่างเดียวเลย ผักกูดกุ้งหมูยั่วๆจากน้องเฟิร์นนะคะ อันนี้ก็น้องป่านออกฤทธิ์นะคะสาวอสรพิษทั้งหลาย อันนี้ยำผักกูดหอยนางรมค่ะ อุ้ยหอยนางรมอ้วนมากเฟิร์นไหนยื่นมาหน่อย
อ้วนมากค่ะอ้วนเหมือนเจ้าของ
อุ้ยเกือบทะลุจอเลยนะคะไม่ใช่หอยนะคะฟันน้องเฟิร์น <laughs> อ่ะ ต่อไปยำอะไรคะ
มาแข่ง
มาแข่
มาแครง
งทำไมยันแรงจ้ะ
หลายยิบหลอดมาถูกก็นายดูไข่มุกมาสิ
ยำถึงหน้ามึงเลยเหรอ
ไปมาแล้ว
อันนี้ยำหอยแครงโอ้ยอีเฟิร์นอะทำบาปมากเลย อืม ยั่วมาก
อ่าปีใหม่เหรอ
กุ้งสดไม่หลา
ทานที่นี่
เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวร้านข้างๆกันบ้างนะคะ ดูว่าแม่ค้าขายอะไร นี่ร้านนี้ อาหารตามสั่งแล้วก็น้ำปั่นนะคะร้านจ๊ะเอ๋
ขอพี่ยามหน่อยแล้ว
จ๊ะเอ๋ขี้เมาค่ะขายอาหารตามสั่งแล้วก็น้ำปั่น ตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านไก่นะคะ แม่ค้าไก่พอเห็นกล้องก็เริ่มจิกหน้าเลยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทจ้า
แม่ค้าไก่สาวสวยสองคนนะคะอันนี้ไม่ใช่แม่ค้าไก่สิแม่ค้าจิวเวลรี่นะคะ ชื่อดังในจันทบุรี
นางมาช่วย
เอ
นางมาธุระนางก็เลยมาช่วย
อ อันนี้ซี อี โอ ยังไม่เสด็จมา
ยังจ้า
เออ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  ดูไก่ทอดดูหน้าอย่างเดียวไม่ได้นะคะเดี๋ยวกินไม่ลงต้องดูไก่
อุ้ยสาบอีกแล้ว
<laughs> ไก่ทอดนางอร่อยมากอร่อยไม่เปลี่ยน
รสชาติเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะน้ำมันค่ะที่ไม่เปลี่ยน
อีดอก
<laughs>
ลูกค้าก็บอกค่ะ
ลูกค้าก็บอกอร่อยไม่เปลี่ยน
อร่อยไม่เคยเปลี่ยน
ไก่อร่อยจริงๆลูกค้าเขา confirm มาเยอะ ด่าก็เยอะค่ะ แต่เราไม่แคร์เนาะ
เราไม่แคร์ค่ะเพราะว่าเราถือว่าเราขายถูกที่สุดแล้ว
ใช่ ได้ค่ะเรามาดูที่ร้านต่อตอนนี้คนก็เริ่มมุงจดเมนูกันแล้วนะคะ
นี่นะสิบสี่
ต้มเล้งข้าวเปล่ามีนะคะ ยำไข่แดงนะเบ้นะ หมูหอยนางรมน้อยเผ็ดน้อย
โอ้ยคุณแม่หมดไม่ได้นะ
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรอะไรคะ
ไม่ใช่ให้น้องลวกหอยให้
ใจ นึกว่าหมดไม่ได้นะคุณแม่
ลูกค้าก็ทยอยมากันเรื่อยๆนะคะ วันนี้วันอังคาร
อย่ามัวแต่ยืนมองแบงค์